สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas นะคะ พื้นที่ที่เราจะมองอนาคตผ่านเลนส์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ เลยนะคะว่าความสำเร็จเนี่ยคือบทพิสูจน์ความเก่งกาจคนที่เคยทำอะไรยิ่งใหญ่ในอดีตก็มักจะถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะไปเลย
ครับ เป็นความเชื่อที่เอ่อค่อนข้างแพร่หลายนะ
ใช่ค่ะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ หรือบางทีความสำเร็จนั่นแหละ อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ขวางเรา ไม่ให้เราโตต่อไปได้
อืม ก็น่าคิดนะครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดที่ท้าทายเรื่องนี้กันค่ะ จากแหล่งข้อมูลของเราคือ Money Atlas Series Myths of Genius ตอนที่ สาม หัวข้อ มายาคติความสำเร็จกรงขังอัจฉริยะ
ครับผม
เราจะมาดูกันว่าไอ้ความสำเร็จเก่าๆเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกรงที่มองไม่เห็นได้ยังไง แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้คนที่พัฒนาต่อได้ ต่างจากคนที่เอ่อติดอยู่กับที่เดิม
อืม น่าสนใจมากครับ
ๆ ค่ะ เป้าหมายวันนี้คือ อยากจะชวนคุยให้เข้าใจกลไกเลยว่าทำไมการยึดติดกับสิ่งที่เคย work เนี่ยมันอาจจะไม่ดีเสมอไป แล้วทำไมการ unlearn หรือว่าการล้างความรู้เก่าถึงสำคัญมากในโลกยุคนี้
ครับผม
ประเด็นแรกที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงนี่หรือว่ามันเอ่อมันกระตุกความคิดดีนะคะ ที่ว่าความสำเร็จเก่าเนี่ยแทนที่จะช่วยสร้างอัจฉริยะ กลับกลายเป็นว่ามันไปขังอัจฉริยะไว้ซะเอง มันเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย
ครับ คือมันเป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นได้จากทุกคนทุกองค์กรเลย แหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่ามันเหมือนกับดักทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งอะครับพะพอเราเจอสูตรที่มัน work ทำให้เราสำเร็จครั้งใหญ่ เราก็จะเอ่อยึดติดกับมันแน่นเลย
อ๋อ เพราะมันทำให้รู้สึกดี รู้สึกปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย แล้วก็พิสูจน์ว่าเราเก่งไงครับ ทีนี้ลองดูตัวอย่างในโลกธุรกิจและการเงินที่เขาให้มานะครับ ชัดเลย อย่างแรกนักลงทุนที่เคยรวยจากกลยุทธ์แบบเดิมๆ พอตลาดเปลี่ยนไป สภาพแวดล้อมไม่เหมือนเดิม เขาก็เอ่อไม่ยอมปรับตัว
ค่ะค่ะเพราะเชื่อว่าสูตรเก่ายังไงก็ต้อง work ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เชื่อมั่นในสูตรสำเร็จเก่ามากไป จนมองไม่เห็นสัญญาณเตือนใหม่ๆ ที่จริง ๆ มันอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะ
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนมีความสำเร็จในอดีตมาค้ำคอแล้วก็สร้างอัตตาขึ้นมาด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ อัตตาบวกกับความกลัวที่จะล้มเหลวหลังจากเคยสำเร็จมาแล้วเนี่ย เป็นส่วนผสมที่อันตรายมาก อีกตัวอย่างที่ชัดคือบริษัทใหญ่ที่เคยเป็นเจ้าตลาด พอมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา หรือคู่แข่งใช้โมเดลธุรกิจที่ต่างออกไป กลับปรับตัวช้ามาก หรือบางทีไม่ยอมเปลี่ยนเลย
เพราะผู้บริหารหรือคนในองค์กรยังติดอยู่กับภาพความสำเร็จเดิมๆ
ครับ ยังผูกติดกับความสำเร็จเก่าๆ คิดว่าเนี่ยสิ่งนี้ทำให้เรายิ่งใหญ่ จะเปลี่ยนทำไม คือมองไม่เห็นว่าบริบทโลกภายนอกมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว หรือแม้แต่คนดังๆ ศิลปินนักคิดที่เคยดังจากสไตล์แบบหนึ่ง ก็อาจจะไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ ที่มันฉีกแนวเดิมไปเลย
อ๋อ กลัวเสียฐานแฟนคลับ กลัวคนวิจารณ์
ประมาณนั้นเลยครับ กลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับเท่าเดิม ภาพลักษณ์ความสำเร็จเก่า มันเลยกลายเป็นกรอบ เป็นกรงขังศักยภาพตัวเองไปซะงั้น น่าเสียดายนะ
ในแหล่งข้อมูลมีภาพเปรียบเทียบอันนึงหนูว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าความสำเร็จเหมือนดินน้ำมันที่แข็งตัว
อ๋อ ครับครับ
คือตอนแรกมันนิ่มๆ ปั้นได้ แต่พอสำเร็จแล้วทิ้งไว้ มันก็แข็งโป๊ก ไม่เปลี่ยนรูปแล้ว ชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ การเปรียบเทียบนี้ดีมาก มันชี้ให้เห็นเลยว่า เราสูญเสียความยืดหยุ่น flexibility กับความสามารถในการปรับตัว adaptability ไป ซึ่งสองอย่างนี้เป็นหัวใจของการเติบโตระยะยาวเลยนะครับ พอเราอยู่ใน comfort zone ที่สร้างจากความสำเร็จนานๆเข้า เราจะเริ่มมองว่า เฮ้ย การเปลี่ยนแปลงนี้มันเสี่ยงนะ
แต่จริง ๆ แล้ว
แต่จริง ๆ แล้ว การไม่เปลี่ยนแปลงในโลกที่มันหมุนเร็วขนาดนี้ตั้งหาก คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ
อืม ฟังดูแล้วก็น่าคิดนะคะว่า ถ้าการยึดติดความสำเร็จเก่ามันเป็นปัญหา แล้วทางออกล่ะคะ หรือลักษณะของคนที่ไม่ติดกับดักนี้เขาเป็นยังไง แหล่งข้อมูลเขาชี้ไปที่คำว่า unlearn
ครับ
unlearn
ซึ่งฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่เอาเข้าจริงน่าจะยากน่าดูเลย
คือคำว่า unlearn หรือการไม่เรียนรู้ในที่นี้นะคะมันไม่ใช่แค่การลืมนะ แต่มันเป็นกระบวนการที่เราต้องตั้งใจเลย
ตั้งใจที่จะ
ตั้งใจที่จะรื้อถอนความเชื่อเดิม วิธีการเดิม หรือกรอบความคิดเดิมที่มันเคยใช้ได้ผลนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่เหมาะแล้ว หรือมีสิ่งที่ดีกว่ามาแทนที่แล้ว
อืม
ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งความตระหนักรู้ awareness ว่าเฮ้ยโลกเปลี่ยนไปแล้วนะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือความกล้าหาญ
ความกล้าหาญที่จะยอมรับว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อ เคยทำแล้วสำเร็จ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแล้ว โห อันนี้ท้าทายอีโก้เหมือนกันนะฮะ
แน่นอนครับท้าทายมาก แหล่งข้อมูลเขายกตัวอย่างคนที่แสดงพลังของการ unlearn ได้ชัดเจนอย่างอัลเบิร์ต Einstein
อ๋อค่ะ ลองคิดดูว่าตอนนั้นอะโลกฟิสิกส์อยู่กับกฎของนิวตันมันนานมาก ซึ่งมันก็แม่นยำใช้ได้ดีในหลาย ๆ เรื่องเลยนะ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นสัจธรรมไปแล้วตอนนั้น
ใช่ครับ แต่ Einstein กล้าที่จะตั้งคำถามกับรากฐานเดิม ๆ แล้วก็เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพขึ้นมา ซึ่งมันเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องจักรวาลไปเลย นี่คือการ unlearn กรอบคิดเดิมที่ยิ่งใหญ่มาก หรือในโลกศิลปะอย่างปาโบล ปิกัสโซ ตอนแรกเขาก็เป็นศิลปินคลาสสิกที่เก่งมาก วาดภาพเหมือนเป๊ะ ๆ เลย
ค่ะ เคยเห็นงานยุคแรก ๆ ของเขาเก่งจริง ๆ
ใช่ครับ แต่เขาไม่หยุดแค่นั้น เขา unlearn สุนทรียภาพแบบเดิมที่ตัวเองโคตรจะเชี่ยวชาญเลยนะ แล้วไปทดลองจนเกิดเป็นคิวบิซึม
ที่ตอนแรกคนก็งง ๆ กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ งงหรือถึงขั้นหัวเราะเยาะเลยก็มี แต่สุดท้ายมันก็ปฏิวัติวงการศิลปะไปเลย
แต่พอฟังตัวอย่าง Einstein หรือพิกัสโซ มันดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โอ้โห ระดับโลกระดับปฏิวัติวงการเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆท่านๆ หรือในธุรกิจทั่วไปล่ะคะ การ unlearn มันจะเป็นแบบไหน ต้องยิ่งใหญ่เสมอไปไหม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วการ unlearn เนี่ยไม่จำเป็นต้องพลิกโลกเสมอไปนะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวัน หรือในการทำงานก็ได้ เช่นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ไม่ใช่เพราะเขามีสูตรตายตัวสูตรเดียวนะครับ แต่เพราะเขากล้าที่จะ unlearn วิธีวิเคราะห์หุ้นแบบเก่า ที่อาจจะใช้ไม่ได้แล้วกับตลาดปัจจุบัน
แล้วก็ไป relearn
ใช่ครับ แล้วก็ relearn หรือเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆ เช่นการใช้ Big Data มาวิเคราะห์ หรือไปทำความเข้าใจสินทรัพย์ดิจิทัล นี่ก็คือ unlearn กับ relearn ในระดับปฏิบัติแล้ว หรือผู้บริหารที่เคยเชื่อว่า เฮ้ย ประชุมต้องเจอหน้าเท่านั้นถึงจะดีที่สุด พอเจอโควิดบังคับให้ทำงานทางไกล ก็ต้อง unlearn ความเชื่อเดิมนั้นไป แล้วก็ relearn วิธีบริหารทีมแบบ virtual ให้มัน work
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการปรับเปลี่ยนในสิ่งที่เคยเชื่อ เคยทำ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม
ครับ หรือแม้แต่การที่เราเคยภูมิใจกับทักษะบางอย่างของเรามากๆ พอเวลาผ่านไปเทคโนโลยีเปลี่ยน ทักษะนั้นอาจจะไม่จำเป็นเท่าเดิมแล้ว เราก็ต้องกล้าที่จะ unlearn ความสำคัญของมันลง แล้วไป relearn ทักษะใหม่ที่จำเป็นกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือความสามารถในการปล่อยวาง สิ่งที่เคยยึดไว้นั่นเอง เพื่อเปิดที่ว่างให้สิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม แหล่งข้อมูลเขาสรุปแก่นของอัจฉริยะที่แท้จริงไว้น่าสนใจนะคะว่า คือความกล้าที่จะบอกตัวเองว่า สิ่งที่เคยทำให้เราชนะ อาจเป็นสิ่งที่จะทำให้เราแพ้ในก้าวต่อไป โห ประโยคนี้มันจี้ใจเหมือนกันนะ เตือนสติเลย
ใช่ครับ มันคือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอว่า แผนที่เก่าพาไปสู่ดินแดนใหม่ไม่ได้ การ unlearn จึงไม่ใช่แค่ลบของเก่าทิ้งนะ แต่มันคือการสร้างพื้นที่ว่างในสมองในใจ เพื่อให้ความคิดใหม่ วิธีการใหม่มันเข้ามาได้ มันคือการเปิดรับความเป็นไปได้อื่น ๆ นอกกรอบความสำเร็จเดิมของเรานั่นเองครับ
ทีนี้ถ้าเราลองมองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าสังคมโดยรวม หรือองค์กรส่วนใหญ่ยังติดอยู่ในมายาคติที่ว่า คนสำเร็จเก่าคือสุดยอดไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ผลกระทบในวงกว้างมันจะเป็นยังไงคะ มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจหรือการพัฒนาโดยรวมไหม
โอ้โห ส่งผลกระทบมหาศาลเลยครับ และน่ากังวลมากด้วยนะ ถ้าสังคมเรายกย่องแต่ผู้ชนะเมื่อวาน แล้วก็ไม่ค่อยให้ค่า ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คนลองผิดลองถูกวันนี้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ อย่างแรกเลย สังคมจะขาดพลวัตในการสร้างสรรค์ครับ เราจะมีแต่คนที่เก่งในการรักษาของเดิม แต่ขาดคนที่กล้าสร้างของใหม่
คนที่อยากลองอะไรใหม่ๆ ก็อาจจะรู้สึกไม่กล้าหรือไม่ได้รับการสนับสนุน
ใช่ครับ อาจจะถูกมองว่าแปลกแยกเป็นตัวประหลาด บรรยากาศโดยรวมมันจะไม่เอื้อให้คิดนอกกรอบเลย อย่างที่ สอง ในเชิงเศรษฐกิจเราก็จะเห็นภาพยักษ์ใหญ่ล้มช้าๆครับ คือบริษัทที่เคยรุ่งเรือง แต่ไม่ยอมปรับตัว ก็จะค่อยๆ ถูกคู่แข่งที่ยืดหยุ่นกว่า หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ แซงไป
แต่กระบวนการล้มอาจจะช้าเพราะระบบเก่ายังอุ้มอยู่
ประมาณนั้นครับ ระบบนิเวศโดยรวมอาจจะยังปกป้องผู้เล่นรายเก่าอยู่ทำให้การเปลี่ยนผ่านมันไม่เร็ว ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เศรษฐกิจโดยรวมก็จะโตช้าลง
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนระบบภูมิคุ้มกันที่ไปต่อต้านเซลล์ใหม่ที่ดี เพียงเพราะมันไม่คุ้นเคย
คล้ายๆอย่างนั้นครับ และอย่างที่ สาม ในตลาดทุนก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องการประเมินมูลค่าที่ไม่สมเหตุสมผล นักลงทุนอาจจะยังให้ราคาสูงๆ กับบริษัทหรือผู้จัดการกองทุนที่โชว์แต่ผลงานเก่าๆในอดีต
โดยที่ไม่ได้ดูว่าปัจจุบันหรืออนาคต กลยุทธ์นั้นยังใช้ได้จริงไหม
ใช่ครับ ไม่ได้ดูว่ามันยัง relevant อยู่หรือเปล่า ซึ่งมันก็เพิ่มความเสี่ยงให้รายย่อยที่อาจจะติดกับดัก ภาพลวงตาแห่งความสำเร็จนี้ได้ และผลกระทบที่ผมคิดว่าร้ายแรงที่สุดในระยะยาวเลยนะ คือสังคมและเศรษฐกิจจะสูญเสียความสามารถในการสร้างนวัตกรรม innovation ที่แท้จริงไป
เพราะอะไรคะ
เพราะนวัตกรรมส่วนใหญ่มันเกิดจากการท้าทายสิ่งที่เป็นอยู่เดิม status quo ครับ เกิดจากการตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์เดิมๆ การกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะล้มเหลว ถ้าทุกคนกลัวที่จะออกจาก comfort zone ของความสำเร็จเก่า ใครล่ะ จะกล้าพอที่จะสร้างกติกาใหม่หรือเกมใหม่ที่จะขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้า
ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เห็นเลยว่ามายาคติเรื่องความสำเร็จเก่านี่ มันไม่ได้แค่จำกัดศักยภาพของคนคนเดียว แต่มันลามไปถึงการฉุดรั้งทั้งสังคมไม่ให้ปรับตัว ไม่ให้ก้าวทันโลกได้เลย สรุปแล้วความสำเร็จเก่าไม่ใช่เครื่องการันตีอนาคตจริง ๆ สินะคะ บางทีมันอาจเป็นแค่อนุสรณ์สถานสวยๆ แต่ไม่ได้ช่วยให้เราเดินทางต่อได้เลย
ถูกต้องครับ แล้วมันเป็นกับดักที่อันตราย เพราะมันมาในรูปของรางวัล ความภาคภูมิใจไงครับ มันเลยทำให้เรามองข้ามผลเสียระยะยาวของมันไปได้ง่าย ๆ การตระหนักรู้ถึงกลไกนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย ในการป้องกันไม่ให้ทั้งตัวเราและองค์กรติดกับดักนี้
ค่ะ การคุยวันนี้ทำให้ได้มุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะคะ ว่าความสำเร็จในอดีตเนี่ย มันเป็นดาบสองคมได้จริง ๆ มันอาจจะเป็นสะพานที่แข็งแรงช่วยให้เราต่อยอดไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันเอ่อมันก็อาจจะกลายเป็นกรงที่ดูดีมากๆ แต่กลับขังเราไว้กับอดีตจนไปไหนต่อไม่ได้ในโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามสำคัญ ที่แหล่งข้อมูลเขาทิ้งท้ายไว้ได้ เอ่อ ทรงพลังมาก และเป็นคำถามที่เราทุกคนจริง ๆ นะครับ ควรจะถามตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม
คำถามนั้นคืออะไรคะ
คำถามนั้นคือ วันนี้คุณกำลังใช้ความสำเร็จเก่า เป็นสะพานเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า หรือกำลังปล่อยให้มันกลายเป็นกรงที่ขังคุณไว้กับที่
โอ้โห
ครับ มันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดตายตัวหรอกนะครับ แต่การหยุดและลองพิจารณาคำถามนี้อย่างจริงจัง ผมว่ามันอาจจะเป็นก้าวแรกเลยนะ ที่ช่วยให้เราไม่หลงทางไปกับมายาคติของความสำเร็จ แล้วก็สามารถนำพาตัวเองหรือองค์กรของเรา ให้เติบโตต่อไปได้อย่างแท้จริง ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ หวังว่าการเจาะลึกในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ
เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลและมุมมองในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ